EPSON L3250 เติมหมึกง่าย ปริ้นง่าย นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการความประหยัด ความทนทาน ปริ้นงานละเอียด ต้อง EPSON L3250
รองรับทั้ง Windows และ Mac OS ใช้งานได้ด้วยสาย USB เชื่อมต่อไร้สายด้วยแอป EPSON Smart Panel ปริ้นผ่านมือถือแท็บเล็ตได้อย่างง่ายดายและสะดวกรวดเร็ว
รุ่นนี้ก็จัดจำหน่ายที่ร้าน Power Buy นะครับ ทุกๆสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ และก็สามารถสั่งได้ที่ www.powerbuy.co.th นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ